การพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า มีความเจริญ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีแก่คนในประเทศถือเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการกำหนดนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศภายใต้ความชัดเจนด้านการเมือง ในวันพรุ่งนี้ อินโดนีเซียจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ที่จะนำไปสู่ความชัดเจนในการบริหารประเทศในอนาคต ถือเป็นแหล่งดึงดูดความน่าสนใจในการลงทุน ทั้งในแง่ของเงินลงทุนในตลาดหุ้น และเงินลงทุนโดยตรงหรือ เอฟ ดี ไอ จากต่างชาติ ท่ามกลางความคาดหวังต่อการพัฒนาประเทศของผู้นำอินโดนีเซียในหลายๆด้าน
อินโดนีเซียก็เป็นประเทศใหญ่นะ เป็นประเทศใหญ่เป็น ในเชิงประชากรนี่อาจจะอันดับสี่ในโลกเลย สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ในอาเซียนก็ก็เป็นประเทศที่ถือว่าเป็นเป็นเป็นประเทศใหญ่ เพราะฉะนั้นในแง่นี้ถ้าเศรษฐกิจของอินโดนีเซีย ขยายตัวได้ดีมีเสถียรภาพเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนอินโดนีเซียนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ว่าผู้ที่เข้ามาสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ย จะมีนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอินโดนีเซียยังไง แต่นี้ถ้าถามว่าเขามีประเด็นทางเศรษฐกิจอะไรบ้างที่ที่จะเป็นประเด็น ที่ การเลือกตั้งประธานาธิบดีคราวนี้เนี่ย จะต้องให้ความสนใจ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในแง่ของอาเซียนเนี่ย อินโดนีเซียในช่วงที่ผ่านมาก็เติบโตได้ค่อนข้างดี ดีกับเมืองไทยอีกนะฮะเพราะว่าเขามีระบบการเมืองที่ ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพใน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  ในในช่วงหลังแล้วนักธุรกิจเองก็ก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะมีความอะไรล่ะ มีความอยากที่จะที่จะขยายคือมีความทันทันสมัยมากขึ้น แต่ประเด็นส่วนใหญ่ของอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นประเด็นในปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งหลักๆเลยก็คงจะมีอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของความจำเป็นที่จะต้องมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อจะรองรับการขยายตัวของธุรกิจภาคเอกชน เรื่องที่สองคือจำเป็นต้องมีการคล้ายๆกับว่าทำ reform หรือปฏิรูปในวิธีการทำธุรกิจ เปิดตลาดให้มีความเป็นเสรีมากขึ้น เปิดตลาดให้มีการแข่งขันมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยมีพื้นที่ ที่ที่จะเติบโต งั้นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการการ การทำให้การทำธุรกิจในอินโดนีเซียเนี่ยไม่ติดขัดกฎระเบียบมากครับ อันที่สามก็คือเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถ้าดูใน ที พี ไอ Ranking หรือดัชนีภาพลักษณ์ คอร์รัปชันของอินโดนีเซียเนี่ยคงจะต่ำที่สุด ถ้าเทียบกับไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เขา เร่งแก้ไขอยู่ และท้ายสุดก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบเศรษฐกิจ ซึ่งตัวสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของ บุคลากร แรงงาน ผู้ผู้ประกอบการ ก็เลยโยงไปเรื่องของการพัฒนาทางด้านการศึกษา ทั้งสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต่ออนาคตทางเศรษฐกิจของประเทศ เพราะในช่วงที่ผ่านมาอินโดนีเซียก็สามารถที่จะ บริหารจัดการอะไรได้ ถึงแม้ว่าภาวะธุรกิจ ภาวะเศรษฐกิจระหว่างประเทศนี่ จะมีความท้าทายนะครับ ถูกกระทบจากกระแสเงินทุนไหลเข้า แล้วก็เป็นผลจากที่เศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอตัว แต่ว่าในระยะยาวปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องแก้ไข
อินโดนีเซียถือเป็นหนึ่งประเทศที่น่าสนใจในการลงทุน หากมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดหุ้น ถือเป็นแรงหนุนส่วนหนึ่งในการดึงดูดเงินลงทุนเข้าสู่ตลาดหุ้นไทย แต่ในทางตรงกันข้ามกับกรณีเงินลงทุนโดยตรงหรือ เอฟ ดี ไอ ที่จะสนใจขยายรายการผลิตในภาคอุตสาหกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้นเมื่อการเมืองชัดเจน ขณะที่ไทยอาจต้องรีบสร้างความน่าสนใจเพื่อจูงใจและรั้งใจต่างชาติเข้ามาลงทุน ระหว่างที่รอความชัดเจนด้านการเมืองภายในประเทศค่ะ